รู้สึกว่าคลื่นลมครับผมพี่น้อง ค่ำมานี่ลมแฮงแล้วครับผม ว่าฝนสิบ่ตกก็คือตก พุ้นครับ เรือใหญ่ครับผม เรือใหญ่เข้าฝั่งบ่ได้ครับ จอดเทียบท่าอยู่ไกลๆ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศคลื่นซัดฝั่งครับผม พี่น้องเบิ่งคลื่นรถ คลื่นใหญ่บ่ครับผม เบิ่งคลื่น เบิ่งคลื่น เดี๋ยวผมสิแพนกล้องให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม